สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ับ
Channel Fanboy
ยูฮู
เป็นอีกหนึ่ง
มากันติดติด
แล้วมาแล้ว
ครั้งที่เราจะมากับการ React เอ็ม วี
อืม
เย้
และ เอ็ม วี เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่เราอยากฟังมากแต่ก็ต้องอดใจ
ใช
ใช่แต่มีคน
่
ใช่
ประการ
แอบฟังไปก่อนฉันรู้
อืม
ใช่นิสัยไม่ดี
ใช่มีคนมีคนแอบฟังก่อน
ไม่มีใครไม่ไม่มีใครเลิกลักนะทุกคนไม่มีใครเลิกลัก
ไม่มี
อืมไม่มี
ใช่
ไม่มี
ไม่มีนั่นแหละนั่นแหละ
อืมถ้าฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาในช่องไหนก็นั่น
มี
<laughs>
ก็จะมีคนตายถ้าฟ้าผ่าจริงจะมีคนตาย <laughs> ไหนนะ
โทษนะโทษนะที่เห็นฉันซีดๆนี่ไม่ได้โดนฟ้าผ่ามานะแต่แค่เป็นภาพซีซีเปียเฉย
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อเหรอ เฮ้ยแก้ตัวก่อนเลยว่ะเล่นตัวเองก่อนเว้ย
<laughs> อ่ะยังไม่บอกเลยว่าจะมาทำอะไรวันนี้
ไปทำอ่ะบอกบอกแฟนช่องก่อนว่าเรามาทำอะไรกันเออ
โอเค สิ่งที่เราจะมาดูด้วยกันในวันนี้นะครับ คือเป็น เอ็ม วี เพลงชื่อเพลงว่ารักแรก First Love นะครับ เป็น Original Soundtrack ของภาพยนตร์รักแรกโคตรลืมยาก ซึ่งร้องโดยนนทนนท์
นนทนนท์
อุ
ๆเห็นชื่อขึ้นว่านนทนนท์ก็คือดีกรีฉันว่าเพราะ
้ยชอบมาก เชื่อเลยคุณภาพ
ก็คือเพราะแต่
ใช
เสียง
เพราะตั้งแต่เห็นชื่อ
่ ใช
ถูก
ถูก่
ถึงได้เก็บรอไว้อยู่เนี่ยว่าเมื่อไหร่จะอัดสักทีฉันจะได้
เพราะ ฟันธง
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคขอขอโทษ
ฟังสักที
แล้วก็ <laughs> ซึ่งซึ่งเราอ่ะได้เพิ่งอัด
ค่ะ
React ตัว trailer Official
ใช
ใช่
Trailer ไป่เมื่อกี้เนาะ
ใช่ใช่
เราก็จะมา
ใช่
อ่า
ฟังกันว่าเพลงเนี่ยอะไรยังไง
อ่า
เพราะแค่ไหน
อืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นไปจ้า
อืม
ไป
อ่ะ
คนเราทุกคน มักจะมีพื้นที่เก็บความทรงจำของตัวเอง
โอ้ย location สวยจังเลยอ่ะ
แค่ ซาวมาก็พอแล้วอะ
สำหรับผม
อืม
มันก็คือสมุดเล่มนี้
ดูปกอ่อนเนาะอันนี้ปกแข็ง
วันนี้ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกันจะจำได้ไหมอะไรที่เราเคยผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกันทะเลาะกันบางครั้งแต่มันก็ดีเธอว่าไหมจะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ทำเหมือนเก่าเราจะยังรักกันหรือเปล่าถ้าไม่ปล่อยมือกันเธอกับฉันวันนี้จะเป็นอย่างไร รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไรไม่มีวันที่จะจางหา
อุ้ย
เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหมส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
โอ้โห
โอ้ยเสียง
ขนลุก
เพอมาก
หลิน สักวันหนึ่งเธอต้องเป็นแฟนเรา เราจะทำให้เธอรักเราให้ได้
รู้ไหมว่าฉันคิดอยู่เสมอจะมีโอกาสได้รักเธอไหมจะกอดเธอไว้ไม่ปล่อยเธอให้หายไปอีกเลยรักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไรไม่มีวันที่จะจางหายเธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหมส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกันในวันที่ไม่มีเรายังมีทุกความทรงจำแค่เพียงได้คิดถึง
หลิน เธอเชื่อเรื่องจักรวาลโลกคู่ขนานไหม
ใช้มือถือรุ่นอะไรอ่ะ
เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหมส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนต อนเรารักกัน
เฮ้ยเอาได้แต่งงานเหรอ
โอ้ยดีจัดเลยอ่ะดีจัดเลยอ่ะเธอ
เพลงเพอมาก
แล้วก็เออ
มาก
มาก
และเพลงเพราะและและตัวตัวอะไรนะตัวหนังตัว
อืม
อืม
ภาพยนตร์
ดี
โอ้โห
ดึงมากเลยเนาะ
บอกเลยว่าถ้าไปดูเนี่ยขิดแน่
เออ
จริง
ร้องคาโลงแน่
ต้องมีอ่ะ
ฉันว่าถ้าถ้าเรานั่งแถวเดียวกันจะมีเสียงประกอบตลอดเวลาเว้ย
เฮ้ยเขาแบบ
เราจะไม่ดูพร้อมกันใช่ไหม
ดีอ่ะ
ดู
ๆเฮ้ยคือแบบ
เออ
เลยอ่ะมัน
ต้องบอกว่าคือแต่ละคนน่ะเมนการแสดงทั้งนั้น
อืม
โหคือดูเรื่องราวใน เอ็ม วี เนาะมันก็จะมีแบบเป็นเอ่อหลายหลายหลาย part เนาะที่ที่อยู่ในหนังอยู่ในตัวเรื่องหนังอยู่แล้วโหแบบ
อืม
mood มันแบบตอนแรกอะที่เราดูเอ่อ trailer เมื่อกี้อะมันจะเป็นอีก mood หนึ่งนะแต่พอมาดูเอ็ม
อืม
วี mood เปลี่ยนเลยเว้ย
อืม
มันมีความรู้สึกมันเป็นมูดเกี่ยวกับแบบความรักของกลุ่มเพื่อนอ่ะ
อ่า
อืม
ใช่
อืม
เป็นเป็นอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วก็อ่ะตัวตัวของของฟิล์มก็คือหลินใช่ไหมแล้วก็ต๋องเนี่ยเออเขาอาจจะแบบรักกันอะไรอย่างนี้
อ่าชื่อหลินชื่อหลิน อืม อืม
โอ้แล้วเมื่อกี้ชอบฉากที่ที่นั้นนั้นนนท์โทรศัพท์อ่ะ
อืม
แล้วดูพระจันทร์ดวงเดียวกันแล้วพูดโอ้โห
เออ คำพูดนะ wording นั้นเนาะแบบ
อืม
โลกคู่ขนานนะฟังแล้วรู้สึกแบบโอ้ย
สิ่งที่มัน
อิมแพกอ่ะอืม
โคตรดีเลยก็คือว่าเพลงมันที่มันมาพร้อมกับภาพจากภาพยนตร์น่ะคือเรารู้เนาะว่าการแสดงภาพยนตร์มันไม่เหมือนกับการแสดงซีรีส์มันจริง
อืม
อืม
มากคือมันจะไม่ได้
อืม
exaggerate มากอ่ะแต่มันต้องเรียวอ่ะการแสดงภาพยนตร์อ่ะมันมันสมจริงอ่ะแล้วพอมันมา
อืม
อืม
กับเพลงเพลงเนี้ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกเข้าไปเร็วมากเลยอ่ะกับกับ เอ็ม วี นี้อ่ะ
จริง
อืม ใช่เรารู้สึกอินตามง่ายเลยนะแล้วที่สำคัญคือว่าอย่างที่ปายบอกเนื่องจากว่าเอ่อระยะเวลาที่เราไปนั่งดูอ่ะมันสั้นกว่าเพราะมันไม่ได้เป็นตอนตอนเหมือนซีรีส์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันจะต้องถูกขมวดตั้งแต่ละการปูเรื่องการดำเนินเรื่องต่างๆตัวละครนู่นนี่นั่นเรื่องราวมาผูกรวมกันเราต้องสรุปจบภายใน
ใช่ ใช่
อืม
เวลาไม่เกินสองชั่วโมงถูกไหมส่วนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันจะมันจะอยู่ในนั้นเลยอ่ะ อ้วออย mood หรือความอวนอะไรต่างๆรวมถึงเรื่องราวอะไรเงี้ยพอมาฟังเพลงไปด้วยนะฟังทุกคำที่แบบว่านนทนนท์ร้องนะแล้วก็ดูภาพประกอบไปด้วยอะมันทำให้เราเห็นแบบถึงเรารู้เลยว่าถ้าเราไปนั่งดูเรื่องเนี้ยพร้อมๆกันน่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา
อืม
<laughs> นึกภาพออก
เรา เราฟังเพลงนี้กันนะรอบแรกก่อนนะแล้วเสร็จแล้วพอเราไปดูหนังนะแล้วออกมาฟังอีก
เออ ใช่
มันจะจะ
ทีนะคนละความรู้สึกกันเลย
เออถูกมันจะเปลี่ยนมันจะ
จริง
เออความรู้สึกตรงมันจะเปลี่ยนทันที
เปลี่ยนไปเลยจริง
โอ้
แต่ขนาดเราฟังรอบแรกรอบนี้นะ
เพราะมากนะ
โคตรเพราะอ่ะ
ต้องบอกว่า
พอเสียงแบบ
หายากนะที่ที่เราฟังรอบแรกแล้วเราชอบเลย
จริงปกติ
อืม
ปกติแล้วเราต้องฟังซ้ำๆเนาะ
ฟังเพลงรอบแรกมันจะแบบ
ก็แบบอืมอืมพัง
เออ
ถูกถูก
ผ่านผ่านไปก่อนติดหูไม่ติดหูแต่อันนี้คือแบบ
อืม
ใช่ อืม
เลยนะ
แล้วอย่างที่บอกอะว่า
ต้องชมต้องชมตั้งแต่ intro เลยนะเมโลดี้ตั้งแต่ intro ขึ้นแบบ
จริง
ใช่ใช่ใช่
ไม่พอเลยอ่ะโดยที่เสียงเสียงธนนท์ยังไม่ขึ้นเลยนะ
อืม
พอแล้วอ่ะโอ้
โอ้เราต้องบอกว่า combination ของ เรื่องเนี้ยลองดูนะหนึ่ง นักแสดงอย่าง
อืม
อืม
ที่บอกว่าเป็น
อืม
main การแสดงทั้งนั้น
อืม
ใช่
ถูก
สองผู้กำกับ พี่
โอ
ถูก
ฝน
้ย
อืม
การันตีได้เลยเรื่องดราม่าต่างๆเนี่ย
ขยี้ยับเยินแน่นอน
โอ้โหสุด
อืม
เขาไม่ได้ขยี้เขาไม่ได้ขยี้นะเราอะโดนขยี้เราอะโดนขยี้
สาม
คือ
ไปนั่งดูเราอะโดนขยี้แน่
คือตอนเราดู ten years อะ ten years มันคือซีรีส์ซึ่งมีความ
อืม
อืม
จริงแต่ว่าลักษณะของซีรีส์เนาะมันจะใหญ่กว่าความเป็นจริงขึ้นมานิดนึง
เออมันจะมีรายละเอียดอ่า อืม
ถูกไหมเพื่อดึง
ถูก
อืม
คนดึงคนอะ แต่อันเนี้ยภาพยนตร์นะ
ใช่
อืม
มันจะยิ่งจริงเข้าไปอีกอะ
มันเรียวมาก
อืม
อืมและ
แล้ว
และ
อีกเรื่องหนึ่งที่
เชื่อเถอะคุณฝนต้องขยี้สุดๆ
สาม
ใช่
แน่นอน
อืม
สามคือ
เรื่องเพลง
อืม
อืม
ใครร้อง
อืม
อืม
นนทนนท์ สี่เรื่องเพลงใครแต่ง พี่อ้ำ
อืม
ใคร
เดี๋ยว
เธอแค่สี่ combination เนี้ยบอกเลยว่าเรื่องเนี้ย
อ๋อ
สุดแน่
ฉันให้อีกหนึ่ง
อืม
ๆคือ
อุปกรณ์อ่าฉากต่างๆแล้วก็แล้วก็ prop ประกอบ
อืม
ฉาก
เออเป๊ะเป๊ะอยู่
หนังสือ reading อะเธอ
อุปกรณ์เป๊ะอยู่
อืม
หนังสือ reading อะต่อให้ไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะเห็นฟอนต์ก็ดึงแล้ว
อืม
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 มันคือฟอนต์หนังสือ reading ของสมัยเราเรียนจริงๆหนังสือนอกเวลาหนังสือวิชา reading อ่ะ
ใช่
เออใช่ใช่
ใช่
แล้วต้องเป็นฟอนต์เนี้ยเท่านั้น
<laughs>
ฟอนต์เครื่องพิมพ์ดีด
เออ
<laughs> เออ
ใช่ใช่ใช่
เห็นปุ๊บแบบเฮ้ยโอเคอ่ะใช่ถูก
คือมันจะไม่ได้มีแบบมันจะมันมันจะเป็นเขาเรียกอะไรมันจะเป็นลักษณะเฉพาะเนาะเพราะว่าเพราะว่าสมสมัยเนี้ยมันมีการออกแบบตัวอักษรที่ค่อนข้างเยอะมากมัน
อืม ปรับฟอนต์ได้แต่
อืม
มันจะไม่ได้เหมือนสมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ยถูกมันจะเป็นฟอนต์เดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
สมัยนั้นมีแค่เครื่องจิ้มดีดเว้ย อืม
อินเลย
อ่า
แล้วก็ เออ
ลักษณะของบ้านบ้านที่มีไออิฐอิฐเขาเรียกอิฐอะไรวะอิฐก้อนสีเทาๆอ่ะ
อืม
ถ้าบ้านไหนก่อสร้างหรือว่าทำคูน้ำจะต้องมีอิฐอย่างเงี้ยกองหน้าบ้านอ่ะ
บ้านเขา อิฐบล็อก
อืม
อิดบล็อก
ไม่ใช่มันอิฐบล็อกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อิดบล็อก
อะไรอิฐ
มัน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 เรียกอิฐบล็อกเหรอแต่มันเออใช่เรานึกนึกภาพออกว่ามันจะเป็นแบบ
อิดบล็อกถ้าสีเทา ถ้าสีสีแดงสีแดงจะเป็นอิฐมอน
เออเนี่ยมีอิฐอย่างเงี้ยกองหน้าบ้านมาในหมู่บ้านมันต้องมีสักหลังอะที่อีอิฐเนี้ยกองอยู่
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
แล้วเราก็ต้องไปเล่นแล้วก็ล้มตรงนั้นก็จะเจ็บแล้วก็จะมีคางคกอยู่ในรูอย่างเงี้ยคือคือมันมันมันมาหมดเลยอ่ะ
มันชื้นมันชื้นเออเออเออ
มัน realistic ไง
<laughs>
อืม
คือหันไปเห็นอะไรมันก็ relate กับชีวิตเราได้หมดเลย
ใช่
อืม
ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่เราเห็นใน
ดีว่ะ
เอ็ม วี อ่ะคือเราเห็นเราเห็นแค่เอ่อเพลงใช่ไหมรวมไปถึงเอ่อการแสดงของน้องสองคนเนาะที่ที่ที่เป็นตัวตัวละครหลักนะก็คือน้องณนนท์กับน้องฟิล์มเนาะ นี่เรายังไม่เห็นคนอื่นนะนี่แค่สองคน
อืม
เราเห็นแค่แพลมแพลมเองนะ
แรกนะ เออ
อืม
เราเห็นแค่แพรมๆแค่จังหวะเขาเดินหันหลังให้กันแค่นั้นเราก็จะตายแล้วแล้วคิดภาพดูว่าถ้าเราไปนั่งดูทั้งเรื่องอ่ะแล้วอ่าตัวละครอื่นที่ออกมาอีกเพราะแต่ละคนก็จะต้องแบกในในบทตัวเองที่ที่จะต้องมาแบบว่าโลดแล่นอยู่ในในหนังใช่ไหมแล้วแบบว่าอย่างที่แชมป์บอกว่าพอมามาคอม
เออ
combination กันปุ๊บอะ มันก็จะยิ่งเกิดแบบเรื่องราวแล้วแบบแล้วแต่ละตัวละครมันก็จะไป touch ความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันอีกถูกไหม
อืม
แล้วแต่ประสบการณ์ที่เราเจอมา
เชิก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งแบบทับซ้อนเข้าไปอีกทำให้เราแบบโอ้ฟังเพลงก็อินดูดูดูภาพยนตร์ก็อินอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหหนักเลยตอนเนี้ย เราจะยังไงเนี่ยเราเนี่ยนะ
ชอบฉากนี้ว่ะชอบฉากโดนทำโทษอ่ะ
อืม
แล้วแล้วฟิล์มร้องไห้อ่ะ
อ๋อ
เคยโดนไหมเคยโดนไหม
มันเป็น มันเคยแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเด็กผู้ชายจะขำแต่จะมีเด็กผู้หญิงที่ร้องไห้เพราะ
เคยโดนไม่มาก เคยโดนไหม
เพราะมันปวดเออ
เจ็บ เออ
ใช่ปวดแขนแต่เอาลงไม่ได้ไงเดี๋ยวโดนเออ
แล้วมันโดนทั้งห้องไงเวลามันโดนอ่ะ
แต่ผู้ชายขำจริงนะ เพราะว่าเวลาเราเราโดนทำโทษเราไม่ได้โดนคนเดียวเสมอเราจะมีเพื่อนตลอด
ใช่เพราะฉะนั้นเราสนุกเพราะมีเพื่อนโดนด้วย
เพราะว่าเราเป็นคนทำผิดไง
เออ
ไม่เดี๋ยวก่อนเรา
แต่เพื่อนผู้หญิงที่มันไม่รู้อีโหนอีเหน่มันร้องไห้เพราะมันเจ็บ
สวยไง
เราสามคนน่ะเคยโดนทำโทษเธอล่ะเคยไหมจ๊ะเสื้อเหลือง
เออ
ทำโทษอะไร
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเราพูดพร้อมกันอีกแล้วปายเห็นไหมเราจะพูดคำนี้
เหมือนพวกอยู่ในโอวาทอะเนี่ยเด็กหกทับหนึ่งก็เงี้ย
อืม
<laughs> เหมือน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าแต่เคยเคย
ไม่เหมือนหกทับสองก็หกทับสามใช่ป่ะเออ
เคยโดนทำโทษ
เออโดนตียกห้องอย่างเงี้ย
อุ้ย
ใช่ไหม
เคยโดนยกห้อง
มันจะมีคนร้องไห้ถูกไหม เพราะฉันไม่ผิดอ่ะ
มี
เห็นไหม
มี
เออ
เพราะว่าถามว่าผิดไหมมันมันผิดแหละแต่ว่าเราแค่ไม่
เออ
ไม่ได้รับ information นี้มาว่าต้องทำแบบนี้
อืม
เท่านั้นเองก็
ไม่แต่ส่วนใหญ่
เล่นน้อย
เลยโดนกันทั้งห้องเลย
ที่เราเจออ่ะส่วนใหญ่ที่เราเจออ่ะเวลาโดนทำโทษยกห้องอ่ะมันจะมีกลุ่มคนอ่ะที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ๆเออ
เข้าใจไหม แต่มันซวยเพราะว่ามันซวยอยู่ห้องนี้ไงเออถูกอีพวกหลังห้องอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
สวยเพราะพวกเรานี่แหละ เออ
แล้วก็จะเป็นคนที่
เป็นแบบนี้มันจะมีคนร้องไห้เออผู้หญิง
แล้วก็ร้องไห้เพราะเขาไม่ได้ผิดแล้วเขาต้องมาเจ็บด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เด็กเรียนอ่ะเขาจะโดนไงอีพวกนี้ก็ไม่สำนึกหัวเราะคิกคิกส่วนข้างหน้าห้องร้องไห้
เออ เออ
เป็นอย่าง
<laughs>
เนี่ยอี
แล้ว
เออ
พวกหลังห้องเนี่ยอีพวกหลังห้องเนี่ย
นึกถึงภาพแล้วสงสารเออใช่นึกถึงแล้วสงสารเลยเพราะว่ามันเคยเหตุการณ์มีเหตุการณ์อย่างนี้ไง
เห็นปะ เรายังไม่เห็นเรื่องราวเลยนะแต่เห็น
เออ
เออ
อะไรที่เขา เอามาให้เราดูอะ
ใส่เข้ามาเนาะเออ
มันก็ relate กับชีวิต ที่เคยผ่านมาดึงประสบการณ์ร่วมขึ้นมาให้เราอินได้ง่ายมาก
ใช่ ใช
จ่ริง
สนุกแค่เห็นเอ็มวี
สนุก
นี้ก็รู้แล้วว่าจะสนุกแล้วก็จะต้องมีความสุขถึงมันจะเคล้าน้ำตาไปบ้างแต่อย่างน้อยมันเติมเต็ม
ใช
บางทีเราอาจ่จะหลงลืมเด็กคนหนึ่งในอดีตเนาะก็คือตัวเราเองอะแต่เราเชื่อเหลือเกินครับว่าการได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะกลับไปมองเด็กผู้ชายคนนั้นเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
อืมโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับ เอ็ม วี เพลงรักแรก First Love นะครับ Original Soundtrack ของรักแรกโคตรลืมยากของนนทนนท์ก็ฝากด้วยนะครับปั๊มยอดวิวกันเยอะๆนะแล้วก็อย่าลืมไปชมภาพยนตร์ด้วยนะครับวันที่
ครับ ฟังกันได้
ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา
ใช่แล้ว
Channel Fanboys ทั้งสี่คนนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ อี พี นี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บบ๊ายบาย
บาย